ป้ายงานครับช่อลำดวนเกม 2500 สนับสนุนโดยองค์กรร่วมในการดำเนินการอย่างมากครับตามมาด้วย
สังสรรค์สร้างความรักสามัคคี สร้าง
จาก ชมรมผู้สูงอายุ โรงพยาบาล เมื่อผ่านหน้าประธานนั้นถ้าหากว่าท่านสามารถจะหันป้ายรูปเทศบาลนครหาดใหญ่ครับ ในเสื้อขาวกันใหญ่ภายใต้การนำของประธานรักติรสการจนฐานครับอยู่ดีมีค่า ครับสดชื่นแจ่มใสผู้เข้าร่วมในครั้งนี้100 ชีวิตภายใต้คำขวัญช่วยกันหยุดโลกร้อนด้วยชีวิตพอเพียงในรูปแบบของแฟนซีที่บอกให้รู้ว่าในอดีตนั้นจาก กางเกงขาสั้นคือเสื้อคอซอง วันนี้ครับกลายมาเป็นผู้ที่มีพลังกลายมาเป็นผู้อาวุโสที่สูงวัยและสูงค่าเพื่อให้ลูกหลานได้ร่วมกันชื่นชม ว่าเราคือพลังที่จะขับเคลื่อนเมืองสงขลานำพาสู่อาเซียนไปพร้อมๆกับทั้งภาครัฐ แนวคิดของขบวนพาเหรดจากอำเภอเทพา ปีนี้ เทพาได้มีศิลปินแห่งชาติเป็น
ร่างกายกำลังใจครับขอให้กำลังใจครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ผู้ครองถ้วยชนะเลิศเมื่อปี 2555 กำลังนำถ้วยมามอบให้แก่ท่านประธานเพื่อรักษาไว้สำหรับมอบให้กับผู้ชนะเลิศในวันนี้ในครั้งนี้ต่อไป
ยิ่งขึ้นทุกๆปีครับขอให้การแข่งขันครั้งนี้ประสบความสำเร็จ
จากการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ซึ่งเป็นการสนับสนุนและสอดคล้องกับนโยบายของ
หนุนงบประมาณการจัดการแข่งขันกีฬา
และพวกเราต้องการให้เกิดขึ้นในจังหวัดสงขลาผมจึงขอขอบคุณทุกฝ่าย
ขอเสียงปรบมือจากทุกทั่วสารทิศเพื่อเป็นสัญญาณในการประกอบพิธีเปิด
ในนาม